บาดนี้พี่น้องมาเบิ่งหน้าตามัน มาเบิ่งหน้าตา หมกเสือสูตรบ้านสวนจ่าส่ง ไก่ดำ ดำหดอยู่ เบิ่งหน้าตามัน หอมบักคัก หอมบักคัก อุ้ย อันนี้เพิ่นเอาดิ เบิ่งหน้าตาซื่อๆ บาดนี้เป็นหยังจั่งซิม ซิมแล้วก็สิอูไว้อีกนะ อูให้มันนัว ให้มันเนียน แล้วก็ใส่สมุนไพร ซิมซะก่อน จางเค็ม นัว แซ่บบักคัก นัวบักคัก นี่ นี่ แซ่บตาสวดอยู่หม่องนี้ล่ะ เอาไป เบิ่ง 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 เบิ่งนะครับ เนียน พวกก็สิอูลงไปเห็นบ่ อูลงไปนี่ จะนวล มันเข้าเนื้อ เข้าเนื้อเข้าหนัง นวลไปเลยนะ อีกสักครู่จะพาไปกิน เทลงถาดเลย กินตาสวดเลยดิ สักครู่ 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 เดี๋ยวจะพาไปกิน แซ่บตาสวดจักหน่อย พาไปกิน เทลงถาดเลย เทลงถาดใหญ่ๆ สีกกินคือหนังกินนี่ อุ้ย ได้เวลาตัวบาดนี้ ได้เวลา ได้เวลา เบิ่ง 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 เด็กน้อยกินบ่ได้ มันปึงมันหนา ตับไก่ มันต้องผู้ใหญ่กิน สีกกินคือหนังกินนี่ แจ่วตับ แจ่วตับ คุย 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 แจ่วตับ ครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ผัก มันได้หวดกินเด้อ ผู้เฒ่าว่าเด็กน้อยกินบ่ได้ มันปึงมันหนา มานี่เด็กน้อยว่า ผู้เฒ่าหน้าหมารอกินตับไก่ <laughs> โดนเนี่ยแจ่วอยู่ แจ่วตับไก่ แจ่วสูตรนครพนม แต่พี่น้อง นัวครับ ไก่ดำ ไก่ดำสมุนไพร สมุนไพรหูกิน เป็นผักเป็นยา แซ่บ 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 แซ่บครับ มาบัดนี้พี่น้อง ได้เวลากินตัวบัดนี้ สิกินคือหนังจีนเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ย แซ่บตาสวด สมุนไพร สมุนไพร สมุนไพรหูดเลย แซ่บบ่ครับ แซ่บตาสวด มาพี่น้องมา โอ้ย ตับไปไหนแล้วตับ ผู้เฒ่าหากินแต่ตับดิ หมูเล็กน้อยกินบ่ได้นะ มันเปลือกมันหนา เป็นโบราณบอกว่า ครับพี่น้อง หลักฐาน ตัวผ้านัว ตัวผ้าแซ่บ แซ่บตาสวด แซ่บตาสวด มื้อหน้าสิมีเมนูใดจั่งว่ากัน มื้อนี้ไก่ดำสมุนไพร แซ่บตาสวด